สวัสดีครับ ราชศักดิ์ทีเด็ดเก้า
อ่า ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเดียวเก้า
ก็อยู่ที่เดิมเรานะ อยู่นั่นมีใครไปเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
ก็เยอะอยู่ครับ
ก็เพื่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสองครับ
น้ำหนักไปปล่อยๆตอนนี้
หกสิบเอ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
บูดุดัน
อ่า วันนี้เรามาเจอเมืองลาวเนอะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมต่อยเขายัง
ครับ
เขามวยสไตล์
บูเหมือนกันครับ
อืมแล้ววันนี้มาเจอกันนี่เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็บูใส่กันนะครับ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์แล้วนะแต่มีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธกันบนเวทีทีนึง
ครับ ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่วันนั้นอตก
ก็อตก
อ่าวันนั้นต่อยกับ
ลูกขวานครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้น็อกครับ
อ๋อยพลาดโดนอะไรวันนั้น
โดนหมัดครับ
อ๋อจังหวะโดนหมัดหล่นเลย วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกก็เวทวันนี้เลย
ครับ
แล้ววันนี้มาที่นี่มาครั้งแรกด้วยนะ
ครั้งแรก
อืม วันนี้คิดว่ามาแจ้งเกิดที่นี่ได้ไหม
ครับ
แล้ววันนี้ร้อยยี่หกนี่เกินเท่าไหร่
เกินอยู่จุดปอนด์นะครับ
หนึ่งปอนด์ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สูงเป็นแข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่พร้อมมาชนะกับค่ายด้วย
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
สามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ร้อยกว่าครับ
เราคนจังหวัด
ลำปาง
ฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ขอให้ชาวลำปางช่วยเชียร์ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ ถึงจะมาไฟต์แรกที่นี่ แต่ต่อยที่อื่นมาเยอะนะ
ครับ
วันนี้มาแจ้งเกิดที่รังสิตนะ
ครับ
วันนี้คู่เอกช่องถูด้วย
ครับ
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับอ่ะขอบใจมาก
นะครับผมเมืองลาวเกียรติทางยศครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาตลอดครับผมอยู่ค่ายตลอดไม่ได้ไปไหน
อืม ก็คือซ้อมปกติเลย
ครับผม
แล้วอันนี้เรามาแทนหรือว่ามวยในรายการ
มวยรายการครับ
อ๋อ ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติทางยศครับ
อยู่ที่จังหวัด
นครพนม
ก็อยู่ที่เดิมนะอยู่ที่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าคู่สอนเรามั้ง
ครับผม ก็มีเทรนเนอร์ตัวใหญ่ๆครับย่างมาป้าใหม่ครับร้อยโลกับร้อยโล
อืมอ๋อ แบบพวกตัวใหญ่แถวๆนั้นเลยมาช่วยเป็นเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมให้
ครับผม ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเรามวยสไตล์อะไรครับ
หกสิบสามกว่าครับ รู้ดุดันครับเตะขาแต่มันครับผม
อ่า แล้ววันนี้เรามาเจอราชศักดิ์
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับ เขามวยเข่าครับผม
อืม แล้ววันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ลุ้นลูกหนักเลยครับผม
อ่า ก็คือตามสไตล์เรานะ
ครับผม
หมัดเขาเข่าศอกคือเต็มที่เลย
ครับผม
เน้นลูกหนักเข้าหากันเลย
ครับผม
อ่า และล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ต่อยเพชรเจอทานครับ
ที่เวที
เอ่อราชดำเนินแพ้แพ้
ราชดำเนินวันนั้นต่อยกับเขาอ๋อเป็นไงวันนั้น
เพชรเพชร แพ้ครับแพ้
แพ้คะแนนเขาเหรอ
ครับผมแพ้เพชรเพชรทานครับร้อยนี่ไปนี่นะครับ
เวท อ๋อเวทนี้เลยอ๋อวันนั้นไปพลาดแพ้คะแนนเขาลูกไหนคือเบียดเบียดกันหรือไปหลุด
ครับผม เบียดเบียดกันชิงดำครับผม
อ๋อเลยไปหลุดก็เลยพลาดแพ้คะแนนไป
ครับผม ครับเขาไม่เอาเราครับ
แล้ววันนี้ <laughs> แล้ววันนี้ต่อยเวทเดิมเลย
แต่เดิมครับ
ร้อยยี่หกนะ
กับร้อยอยู่ครับ
เมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไง
เกินจุดสองจุดสามครับจุดสองอ่ะ
หนึ่งจุดสองหรือว่าปอนด์กว่า
ปอนด์กว่าปอนด์กว่า
ปอนด์อ๋อหนึ่งปอนด์หนึ่งจุดสองได้ก็คือมาวิ่งตอนเช้าเนาะยืดเส้นยืดสาย
ครับครับผม ครับผม ครับผม
ร่างกายไฟต์นี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ตัวตอนเย็นครับตอนเย็นน่าจะเต็มร้อยครับผม
อ่า สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเปล่า
ก็มีในใจอยู่ครับผม
อ่าพร้อมเอาชนะด้วยดิวันนี้อ่า
ครับผม
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
ห้าห้าหกโลครับผม
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้
หลักร้อยหลักร้อยครับผม
หลักร้อยบวกแล้วเนาะเราคนประเทศ
ครับผม สปครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
อ่าพี่น้องสปลาวนะครับเป็นกำลังใจแล้วคืนนี้จะเอาชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับผม
อ่า วันนี้คู่เอกช่องทูด้วยอ่า
ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณมาก